ครับสวัสดีนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ จะมาสอนนะครับใน รูปแบบของวิดีโอนะครับการสอนเนาะนะครับในเรื่องของการลบ นะครับการลบนะไม่เกิน100นะครับไม่เกิน100นะครับครั้งที่แล้วเราก็เรียนเรื่องการบวกไปแล้วเนาะทั้งการบวกแบบ ไม่มีการทดกับการบวกแบบมีการทด นะครับครั้งที่แล้วคุณครูก็ได้สอนไปแล้วเนาะนะนักเรียนส่วนใหญ่ก็เข้าใจดีนะครับวันนี้ เราจะมาเริ่ม ในการ ลบบ้างนะครั้งที่แล้วการบวกครั้งนี้การลบนะครับการลบก็จะมี2อย่าง การลบแบบไม่ยืม กับการลบแบบยืม นะครับเนาะนะก็นักเรียนก็ตั้งใจนะครับนะจะมี ซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปเนาะ ทีนี้ เรามาดูก่อนเนาะการลบกับการบวกมีพื้นฐานเหมือนกันก็คือนะครับเวลาตั้งลบตั้งบวกนะครับแต่ทีนี้จะแตกต่างกันนิดนึงก็คือว่าการลบนั้น นะครับ สำคัญที่สุดก็คือข้างบนนะครับเลขจำนวนเลขที่อยู่ข้างบนนั้นจะต้องมากกว่าจำนวนเลขที่อยู่ข้างล่าง นะครับนะไม่เหมือนการบวกเนี่ยข้างบนข้างล่างจะมากกว่าน้อยกว่ากันยังไงก็ได้ นะการบวกนะครับแต่การลบนั้นจำนวนที่อยู่ข้างบนจะต้องมากกว่าจำนวนที่อยู่ข้างล่างเท่านั้นนะครับเช่น นะ9ลบ6นะครับ9ลบ6นะ9ลบ6นะครับอันนี้ได้เนาะเพราะว่า9นั้นมันมากกว่า6ก็คือเรามีตัง9บาทเราซื้อขนม6บาทได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น6ลบ9ล่ะได้ไหม นะครับเรามีตัง6บาทเราซื้อขนม9บาทได้ไหมลูกมันไม่ได้ นะครับมันไม่ได้ เนาะเพราะนั้นข้างบนนั้นจะต้องมากกว่าข้างล่างนะครับจำนวนข้างบนนะครับต้องมากกว่าข้างล่างนะครับทีนี้เวลาลบทำอย่างไร นะครับ การลบนั้นสามารถทำได้2วิธี นะครับวิธี1ก็คือการนับถอยหลัง กับวิธี2คือการนับ ไปข้างหน้า นะครับนะการนับถอยหลัง นะครับซึ่งเป็นวิธีที่คุณครูคิดว่ามันน่าจะยากหน่อยเนาะนะครับก็คือเช่น9ลบ6ใช่ไหมครับนับถอยหลังก็คือเอา9ไว้ในใจ ชูขึ้นมา6นิ้ว นะครับ9แล้วนับถอยหลังนะครับ8 7 6 5 4 3นะครับตอบ3นะ แต่ถ้าเป็นวิธีที่ง่ายกว่านั้นล่ะ ก็คือการนับไปข้างหน้าถูกไหมครับการนับไปข้างหน้าหนูต้องเอาเลขน้อยไว้ในใจก็คือเอา6ไว้ในใจนะครับแล้วนับไปถึง9 6แล้วนะครับ7 8 9เห็นไหมลูกมันง่ายมากเลยเห็นไหมครับได้3เท่ากันเห็นไหมครับนี่3เห็นไหมครับ นะเพราะนั้นการนับไปข้างหน้าคุณครูคิดว่ามันง่ายกว่าเนาะนะครับมันง่ายกว่านะครับ ทีนี้การลบเลขตัวเดียวมันง่าย มันไม่ยากอะไรทีนี้ลองมาลบการลบเลข2ตัวแบบไม่ยืมนะ นะครับตัวข้างบนจะต้องมากกว่านะครับก็คือสมมุตินะครับ97ลบ63สมมุตินะครับนะครับ97ลบ63เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยลูกพื้นฐานนะครับเนาะแต่ว่าการลบนั้นตัวข้างบนนะครับตัวข้างบนนั้นเขาเรียกว่าตัวตั้งนะ นะครับตัวตั้ง ตัวข้างล่างเรียกว่า ตัวลบ นะครับนะมันมีชื่อของมัน นะครับตัวข้างบนนั้นเรียกตัวตั้ง ตัวข้างล่างเรียกตัวลบนะมีชื่อของเขาอยู่นะครับตัวตั้งนั้นตัวข้างบนนั้นจะต้องมากกว่าตัวข้างล่างก็คือตัวตั้งจะต้องมากกว่าตัวลบนั่นเอง นะครับ เสร็จแล้วนะครับเวลาเขียนเนาะคุณครูบอกไปแล้วนะครับทั้งการบวกทั้งการลบเลขหลักหน่วยกับหลักสิบหนูควรเขียนให้มันห่างกันนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ไม่สับสนเนาะนะครับเสร็จแล้วนะครับใส่เครื่องหมายลบเห็นไหมครับตรงกลางนะครับ เสร็จแล้ว ตัวที่อยู่ข้างล่างหรือตัวลบเนี่ยนะครับเราก็เขียนให้ห่างกันให้ตรงกันหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบแค่นี้เอง นะครับแล้วการลบก็เหมือนการบวกเลยก็คือจะต้องลบ จากหลักหน่วย นะลบหลักหน่วยก่อนแล้วถึงจะไปลบหลักสิบ นะครับเนาะเหมือนกันทั้งการบวกการลบนะครับ เราลบหลักหน่วยก่อน7ลบ3ใช่ไหมครับ7ลบ3นะครับที่ครูสอนไปก็คือเอา3ไว้ในใจ นับไปถึง7นะครับ3แล้ว4 5 6 7ได้เท่าไหร่ครับ4นั่นเอง ต่อไปหลักหน่วยเสร็จแล้วก็ไปทำหลักไปต่อหลัก10ต่อใช่ไหมครับหลัก10ก็คือ9ลบ6นะครับเอา6ไว้ในใจนับไปถึง9 6แล้ว7 8 9ตอบ3นั่นเอง เห็นไหมครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยลูกนะครับไม่ยากเลยนะไม่ยากเลยนะครับค่อยๆทำใจเย็นๆใจเย็นๆเนาะ ต่อไปนะครับเป็นการลบแบบ ยืมบ้าง การลบแบบยืมคืออะไรนะทำไมคุณครูถึงเรียกว่าการลบแบบยืม นะครับนะการลบแบบยืมดูนะครับ นะ การลบแบบยืมก็คือนะครับการลบที่ มันไม่สามารถลบได้อะนะครับลองมาดูนะครับ เช่น 92 ลบ 45ดูนะครับ92 ลบ 45นะครับ ตัวตั้งก็คือตัวข้างบนนะจำนวนข้างบนจะต้องมากกว่าจำนวนข้างล่างเนาะ92มันมากกว่า45ถูกต้องนะครับ2ก็คือ ตั้งหลักหน่วยกับหลักสิบให้ห่างกันเล็กน้อยนะครับ3ก็คือตั้งหลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วยหลักสิบให้ตรงหลักสิบโอเคเนาะนะครับเสร็จแล้วเราก็มาลบกัน เรามาดูหลักหน่วยก่อน2ลบ5เห็นไหมลูก2ลบ5ลบได้ไหมเนี่ย2มีตังค์อยู่2บาทจะซื้อขนม5บาทได้ไหมลูกมันซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับเรามีตังค์อยู่2บาทเองอะเราจะซื้อขนม5บาทไม่ได้ทำอย่างไรล่ะ เราก็ต้องทำไมครับ2ก็ต้องทำไมครับยืมครับเห็นไหมครับ2ต้องยืมแล้ว2ต้องยืมใครล่ะอ้าว2อยู่กับใครอ่ะ2อยู่กับ9เพราะฉะนั้น2ต้องยืม9นะครับ2ยืม9นะครับ2ยืม9นะครับเวลายืมหนูจำไว้นะลูกนะการยืมนะครับ ให้เรายืม1แต่เอามา10ให้ยืมแค่1แต่เวลาเอามา10นะครับ อันนี้เป็น9ยืมไป1นะครับมีอยู่9เห็นเนาะมีอยู่9ยืมไป1ก็เหลือ ดูนะมีอยู่9เห็นไหมครับเนี่ย9นิ้วเห็นไหมครับถูกยืมไป1ก็เหลือ8นั่นเองนะครับ นะครับ เหลือ8ยืม1ยืมไปแล้ว1นะแต่เวลาเอามา10นะครับ จาก2เอามา10ก็เป็น10อะไรครับ12นั่นเอง นะครับก็เป็น12นั่นเองเนาะเพราะเราเอามา10ไงมันมีอยู่แล้ว2ใช่ไหมเราเอามาอีก10ก็เป็น12แค่นั้นเอง นะครับนะ โอเคไหมครับโอเคไหมครับเนาะประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วคราวนี้ลบได้หรือยัง 12นะตอนนี้จาก2นะมันกลายเป็น12แล้วนะครับครูขีดค่าการขีดค่าหมายถึงว่าไม่เอาแล้วนะเลขนี้ไม่เอาแล้วเพราะมันเปลี่ยนแล้วนะครับจาก9มันก็กลายเป็น8แล้วนะจาก2มันกลายเป็น12แล้วนะครับ10ก็เป็น12 12ลบ5นะครับนะ12ลบ5ได้เท่าไหร่นะครับก็เอา5ไว้ในใจ นับไปถึง12นะครับ5แล้ว6 7 8 9 10 11 12เท่าไหร่ครับ7นั่นเอง ต่อไป หลักหน่วยเสร็จแล้วนะหลักหน่วยเสร็จแล้วต่อไปหลัก10หลัก10เลข9นี้มันไม่ใช่9แล้วนะครับนะครูขีดค่าไปแล้วเวลานักเรียนทำนักเรียนต้องขีดค่าด้วยนะครับขีดค่าแบบคุณครูนะครับไม่งั้นหนูจะงงนะครับว่าเอ๊ะสรุปเป็น8หรือเป็น9แน่แต่ถ้าหนูขีดค่าเนี่ยหนูจะรู้อ๋อมันไม่ใช่9แล้วนะ มันเป็น8แล้วนะเพราะมันถูกยืมใช่ไหมครับ8นะครับอันนี้ก็เหลือ8เนาะ8ลบ4นะครับ8ลบ4ได้เท่าไหร่เอา4ไว้ในใจนับไปถึง8 4แล้ว5 6 7 8เท่าไหร่ครับ4นั่นเอง ตอบ47เห็นไหมครับนะไม่ยากเลยไม่ยากเลยอีกสักตัวอย่างหนึ่งอีกสักตัวอย่างหนึ่งเนาะอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ74นะครับ ลบ29อ๋อ74ลบ29ดูก่อนนะครับ ตัวตั้งนะตัวบนนะครับต้องมากกว่า ตัวลบหรือตัวข้างล่างนะครับเนาะ74มันมากกว่า29ถูกต้องเสร็จแล้วนะครับนะตั้งตัวเลขให้ห่างกันนิดนึงนะครับตั้งหลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วยหลักสิบให้ตรงหลักสิบนะครับเสร็จแล้วก็เริ่มทำได้เนาะ ลบหลักหน่วยก่อนนะครับ4ลบ9มีตัง4บาทจะซื้อขนม9บาทไม่ได้เพราะนั้น4จะต้องไปยืม7ก่อนเนาะอ้าว4ยืม7 7นะครับ7นิ้วหนูชูขึ้นมาเลยถูกยืมไป1มันก็เหลือ6นะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้ว4มันก็กลายเป็นเท่าไหร่ล่ะนะยืม1แต่เอามา10วิธีการง่ายๆเนาะมันเป็นเลข4ใช่ไหมลูกหนูเขียนเลข4ไว้ก่อนเลย เขียนไว้ก่อนเลยเสร็จแล้วก็เติมเลข1มาข้างหน้า โอเคไหมแค่นี้เองนะครับเนาะนะเพราะเรายืมเขามา1ถูกไหมครับเรายืมเขา นะมา1ใช่ไหมครับเนาะเขียน4ไว้รอเลยแล้วก็เติมเลข1ข้างหน้า ก็เป็น14นั่นเองนะครับนะยืม1แต่เอามา10นะครับมีอยู่แล้ว4เอามา10ก็กลายเป็น14 <coughs> โอเคไหมลูกนะประมาณนี้เองไม่ยากเลยนะครับเสร็จแล้ว14ลบ9มีตังอยู่14บาทแล้วนะไม่ใช่4แล้วนะครูค่าทิ้งแล้วนะมันไม่ใช่4แล้วมันกลายเป็น14แล้วนะ14มีตังอยู่14บาทซื้อขนม9บาทซื้อได้แล้ว นะครับจะเหลือเท่าไหร่ก็คือเอา9ไว้ในใจนับไปถึง14 9แล้ว10นะครับ11 12 13 14แต่เท่าไหร่ครับ5นั่นเอง ไม่มีอะไรยากเลยนะลูกนะใจเย็นๆนะครับต่อไปมาดูหลักหน่วยเสร็จแล้วมาดูหลัก10บ้างนะครับหลัก10อ้าวมันไม่ใช่7แล้วนะคุณครูขีดค่าไปแล้วนะครับแสดงว่ามันไม่ใช่แล้วนะมันก็คือเท่าไหร่ครับมันเหลือเป็น6แล้วนะมันกลายเป็น6แล้วนะครับ6ลบ2นะครับเอา2ไว้ในใจนับไปถึง6 2แล้ว3 4 5 6เหลือ4นั่นเอง เพราะนั้นข้อนี้ตอบ45นะครับ นะครับไม่ยากนะลูกนะใจเย็นๆนะครับค่อยๆทำเนาะ นะครับก็สำหรับ เนาะเรื่อง การตั้งลบนะการตั้งลบแบบ ไม่ยืมและแบบยืมนะครับเนาะวันนี้นะก็ให้นักเรียนค่อยๆลองทำลองเล่นดูกับผู้ปกครองก็ได้นะครับตั้งโจทย์เล่นๆนะเล่นกันเนาะทายกันนะครับแข่งกันเนาะก็เป็นการฝึก ให้หนูสามารถบวกลบได้คล่องขึ้นนะครับเนาะสามารถเอาไปเล่นเป็นเกมได้หมดนะทั้งการบวกการลบนะลูกนะ ครับเอาไปเล่นกับพี่กับน้องกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับแข่งกันเนาะโอเคนะครับก็สำหรับเรื่องการตั้งลบ นะ แบบยืมและไม่ยืมนะครับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนด้วยวิดีโอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ